จนจนแต่56นะครับ
รู้ได้ไงพี่56
ฟังจากเสียงแล้วหนูว่าเสียงนี้มันต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่ปกติพี่เสียงขาวครับ อันนี้พี่ดื่มนิดหน่อย
ยังไง
เมาก็ไม่นอน
สวยดอเรียมาเร็ว โคตรเถื่อนเกมเนี้ยเจอคอมโบนี้เข้าไป ถ้าเกมนี้ชนะหนูให้อะไรพี่ครับ
พี่เต้ยพูดไปเลยให้ดูหนึ่งข้าง
ร่างพี่สีอะไรคะ
สีชมพูหวานแหววเลยครับ
หนูชอบกินนมเย็น
เกมนี้พวกเราจะชนะไปด้วยกัน
ค่ะคุณพระเอก
พี่คือพระเอกของเรื่องนี้
ถูกเย็ดตูด
โอ้ยพี่
กระโดดบ่อนั้นมันได้เลือดให้เรา
นี่ไงมันโดนพี่เข้าไป
ว่าการล่าโอนให้คนดูไง ไปไม่เอา เย่เอา เย่เอา
มึงโง่
เนี่ย
ดูพี่ดูพี่ หนูเป็นดาราฮอลลีวูดหรือเปล่าเนี่ยครับ
เป็นดาราหอแต๋วแตก
พี่เต้ยกดก่อน
สวยเซ็กซี่เลยอะ
แน่นอนกันที่พวกหนูเป็นเน็ตไอดอล
หนูเป็นเน็ตไอดอลเหรอครับ
แล้วพี่เป็นอะไรอยู่คะ
พี่เป็นคนจนๆนะครับ หนูรักหรือเปล่า
เพื่อนหนูรวยค่ะ
หนูรวยแล้วพี่ไม่ต้องรวยหรอก
ถ้ารวยจริงต้องแบบฉันค่ะ
จนจนแต่56นะครับ
รู้ได้ไงพี่56
ฟังจากเสียงแล้วหนูว่าเสียงนี้มันต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่ปกติพี่เสียงขาวครับ อันนี้พี่ดื่มนิดหน่อย
ยังไง
เมาก็ไม่นอน เมาก็ไม่นอน เมาก็ไม่นอน
ฉันเล่นเมดเหรอ
สุดสวยเล่นเล่นดอเรียไหมครับ พี่อยากเล่นทาร่า โคตรโกงเลย
ต้องปกป้องหนูด้วยนะนี่คือคำสั่ง
ได้ครับ พี่จะไม่ให้ใครแตะ
แล้วจะหาว่าฉันไม่เตือน
สวยดอเรียมาเร็ว โคตรเถื่อนเกมเนี้ยเจอคอมโบนี้เข้าไป ถ้าเกมนี้ชนะหนูให้อะไรพี่ครับ
พี่เต้ยพูดไปเลยให้ดูหนึ่งข้าง
โอ้ย จริงเหรอครับ
จะเอาลิ้นแตะพี่ ลิ้นแตะหัวพี่ได้ไหม
หัวบนหรือหัวล่างครับ
หัวบอลคืออะไรเหรอ
หัวบนก็คือหัวพี่แหละครับ
ล่างมีผม
แต่หัวล่างก็จะเป็นอีกหัวหนึ่ง
ล่างพี่สีอะไรคะ
สีชมพูหวานแหววเลยครับ
หนูชอบกินนมเย็น
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
สตรอเบอรี่เมื่ออายุ21เอง
เสียงหนูแบ๊วมากเลย
หนูไม่ได้แอบเสียงเลยนะ
หรอ
จริงๆตั้งแต่ ท้องแม่เลย
เธอพูดชัดๆหน่อยไม่ได้หรือไง
เกมนี้พวกเราจะชนะไปด้วยกัน
ค่ะคุณพระเอก
พี่คือพระเอกของเรื่องนี้ มันจบบนสุดสวยเดี๋ยวพี่เช็คให้ก่อน
ไงบ้างคะข้างบนหนูขึ้นไปได้ไหม
มาเลยสุดสวย
พี่หนูขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้นสุดสวยมาเร็วจะแตกแล้ว
และอยู่ข้างหลัง
เชี่ยเอ้ยแลกอีสัตว์
มันตีพี่6 วิ 5 วิ
ไอ้ด้านลิงกับใครอยู่อ่ะ
สุดสวยพี่อยากตีมังกรนะครับ
ค่ะ หนูไปช่วยตี ลงไปนะคะพี่
มาอยู่กลางน้ำวิ่งเร็ว
ถูกเย็ดตูด
โอ้ยพี่
กระโดดบ่อนั้นมันได้เลือดให้เรา
นี่ไงมันโดนพี่เข้าไป
เอ๊ะนี่ไงส่งสติกเกอร์ให้เลย
พี่เถื่อนหรือเปล่า พี่โคตรซาดิสเลยพี่บอกให้ ด้วงมันจะไปบนแล้วนะสุดสวย
ค่ะ หนูขึ้นบนละ
เฮ้ย มันใครมาแอบดอย
และเข้าบนแล้วนะ ไม่เข็ด ไม่เข็ด แอร์ ที่ในน้ำด้วยสิ
เดี๋ยวพี่เคลียร์กลางให้
คุณค่ะ
คือมันทำให้เขาใช้อันติอีกรอบนึงได้กดใช้ให้ทาร่าทีละ ต้องกดข้างล่างลิงก์กับทาร่าก่อน
เอาเลยสุดสวยย่อมันคาป้อมเลย
ทราบค่ะ แตกแล้วนะ
โอ้โห เสียวเวอร์
แตก แตกที่ลง
สุดสวยอย่ามุ่งแต่ไปอย่างเดียวเลย
พี่เฮ้อ
บ้าหรือเปล่าวะชาย
พี่กำลังไปครับสุดสวย
เยอะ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 
พี่มาแล้วไม่ต้องกลัว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เย่เอา เย่เอา
มึงโง่หรือว่ามึงแกล้งโง่
เนี่ยหนูมีรางวัลให้นะ
ใช่เหรอจะให้อะไรพี่ครับ
อมกระตู่ปะอมกระตู่ปะ
เอ้ย เนี่ย
ดูพี่ดูพี่ ดูพี่โคตรเถื่อน
ไม่
รอดพิงกินรอด
เห็นเลยอะ เลิศเลิศอย่างนี้ต้องมอบของดีให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยอะไรเนาะพี่อยากจะรู้ซะเหลือเกิน
อีอีอี
มาครับ มาดิมึงไหวกับกูหรอก
กามมาเลยค่ะ
กูมีสาวแล้วกูเถื่อนนะเว้ย มาดิ
มาเถื่อนกับฉันนะ อยู่ในบ่อน้ำหน่อยบ่อน้ำอ้าย
สุดสวยได้รีให้พี่หรือเปล่าครับ
สวยไม่ได้รีให้แน่เลย
ลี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 
รีข้าวสารนะคะ
รีให้พี่เลยพี่โชว์เถื่อนละ
รัก แล้วค่ะ
โอ้รอรีตอนพี่อันติสุดสวย
ต้นปรับ
ไปละ
แม่
พี่เพนก่อนละ
ตรงกลางเลยค่ะ
กลับบ้านเราก่อน
หนูขอบัฟฟ้าได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ สุดสวยพี่กดอันติค่อยรีนะครับ
บอกด้วยนะคะว่ากดแล้ว
โอเคได้นะ มาสุดสวยมาจุ้มเลนบน พี่เข้าไปละ สุดสวยรีให้พี่เร็ว
เจ้าสุดสวยอ้าวสุดสวย
เป็นไงพี่บอกแล้วเถื่อนคอมโบเนี่ย
หนูชอบผู้ชายที่
พี่กลับขึ้นโอเวอร์ลอดอีกครั้งละ
รอเลยค่ะ
หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
สวยให้อะไรพี่นะครับ
เดี๋ยว ให้จับมือ
Yeah, boy.